สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ พอดีช่วงนี้อากาศมัน อืมยังไงครับอบอ้าวเหลือเกินมานี่เมนูง่ายๆบ้านๆเรานะครับก้อนใหญ่ไปใช่ไหมมาหาของเย็นๆกินกันครับ ทุบเลยครับนี่ทุบเลยได้มาแล้วครับเล็กลงอีกหน่อย มากินกันวันนี้เมนูง่ายๆครับ น้ำแดงโยเกิร์ตครับเพื่อนๆ
ไอ้หนุ่มชาวนาการศึกษาก็เพียงมอต้น
ได้ทั้งความอร่อยสดชื่นและได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ
อาชีพชาวนาคนจน
นี่โยเกิร์ตท่านชอบรสอะไรก็เอาไปเลยครับอันนี้ปริมาตร
ต้องรอฟ้าฝนตามฤดูกา
แปดสิบ
ล
กรัมครับ
เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน
รสมะพร้าวครับ
ก็สู้ไปโดยไม่
หรือท่านชอบรสอะไรก็เอาตามสะดวกเลยครับเพื่อนๆครับ
เกลียดค้าน ชาวนาบ้านๆ
ใส่น้ำแข็ง ใส่ลงไปในน้ำแข็งครับแล้วก็มีน้ำหวานครับนี่น้ำแดง
เพื่อสืบสาน ให้ลูกหลานไทย ไอ้หนุ่มชาวนา
เคยได้ยินแต่โซดาน้ำแดงใช่ไหมครับเพื่อนๆวันนี้เรามากินเมนู
ไร้ปริญญาจะมาแนบข้าง ยังนอนคนเดียวอ้างว้างขาดคนเคียงข้างเหมือนชี
โยเกิร์ตน้ำแดงครับเพื่อนๆครับ <laughs> จะอร่อยแค่ไหนลองไปทำกินดูกันดูนะครับเพื่อนๆครับ
ใจ น้ำท่วมน้ำแรง
สำหรับประโยชน์ของโยเกิร์ตก็มีเช่นนี้นะครับเพื่อนๆช่วยบำรุงระบบขับถ่ายของเราให้ดียิ่งขึ้น
ที่นี้ไม่แรงน้ำใจ ทุกคน เราช่วยกันได้ ด้วยหัวใจเกษตรกร
ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ให้ดีขึ้น
อยากให้ลูกหลานได้สืบสานวัฒนธรรม
โยเกิร์ตมีแคลเซียมสูง ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดเราได้
อาชีพพ่อแม่พาทำ
ช่วยควบคุมน้ำหนัก
เลี้ยงเรามาแต่เล็กจนโต
โยเกิร์ตช่วยลด กลิ่นปากเรานะครับเพื่อนๆโยเกิร์ตช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
บากเพียงไหน ขุดดินใช้หวานจนต้น
โยเกิร์ตช่วยให้นอนหลับสบายครับเพื่อนๆครับ
กล้าโต เติบใหญ่ถึงได้ มาโชว์ เป็นข้าวถุงข้าวถังอย่างดี ไอ้หนุ่มชาวนาไร้ปริญญาจะมาแนบข้าง
และน้ำแดงครับประโยชน์ของน้ำแดงก็ช่วย
หากสาวใดยังว่าง
เพิ่มพลังงานให้กับร่างกายตอนที่ร่างกายเราอ่อนเพลียนะครับ
มาร่วมเดินทางเติมฝันให้ มี ทำ
ทานพอประมาณนะครับทานเยอะก็ไม่ดีครับเพราะเขามีน้ำตาลครับ
ไม่ให้ลำบากคน เกษตรรายวันคนนี้จะพาคนดี
และน้ำแข็งก็เย็นสดชื่นครับ
เป็น
ทำให้เรา สดชื่นเมื่อเวลาได้รับทานครับ
Okay.
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ